อ่ะสวัสดีครับจีเชมันครับแต่ตอนนี้แล้วครับที่ซ่อมเป็นบอร์ดเอ่อบอร์ด INVERTER นะครับ ตัวของ ที พี อี นะครับ หนึ่งพันห้าร้อย วัตต์นะครับ ที่เป็น pure sine wave นะครับ โอเค ตอนนี้ก็มีถอดตัวเมนบอร์ดออกมาแล้วนะครับ จากชุดนี้นะฮะ ตัวนี้นะครับ อ้าวเฟิร์นไม่บอกพ่อไปซื้ออะไร แล้วก็หาข้อมูลนะฮะ โอเค บอร์ดประมาณนี้นะครับ เมนบอร์ด หน้าตาประมาณนี้ เอ ซี อยู่หนึ่งครับเบอร์นี้นะครับ แล้วก็คิตตันก็สิบสองเมกนะ พอเห็นนะ สิบสองนะครับ ถ่ายไว้หมดนะเผื่อใครต้องใช้นะ ตำแหน่ง resistor ชิปต่างๆนะ ขยายนะ โอเค จะมาก็หาในอินเทอร์เน็ตนะครับ ก็จะเจอเบอร์นะครับเบอร์นี้ บอร์ดนี้เลยนะครับ เอส พี เอส พี ยู เอ็ม นะครับ ไดนะ driver นะครับ ตัว gate drive เป็นเบอร์นี้นะครับ เอ่อ เห็นไหม เป็น อาร์ พี อะไรเนี่ย ขออภัยครับมัน ไอ อาร์ สองหนึ่งศูนย์ นะครับ แล้วก็ N อะไร เอ็น อี ห้าห้า นะครับ แล้วก็อะไร สามเก้าสาม เดี๋ยวดูตรงหน้าอื่น ดูนี้จะหมดนะ เดี๋ยวดูตรงนี้จะง่ายกว่า ชัดกว่า อีกบอร์ดหนึ่งนะครับ ที่ใกล้เคียงกันนะครับ แต่การวางตำแหน่งไม่เหมือนกัน เป็นนี่ เบอร์อะไร เบอร์นี้เลยนะฮะ gate drive นะครับ เบอร์นี้ ไอ อาร์ สองหนึ่งศูนย์ เอส นะ ตำแหน่งอันก็ บอร์ดนี้จะชัดหน่อยนะฮะ เอ็น อี ห้าห้า นะครับ ไอ ซี กำเนิดพันก็ แอล เอ็ม สามเก้าสาม นะครับ ของบอร์ดรุ่นนี้นะฮะ โอเค ตัวนี้ตัวตรงนะครับ ตัวนี้เมื่อกี้เบอร์มันมันจะชัดกว่านะครับ ตัวนี้จะไม่ชัด ด้านหลังก็จะเขียนไว้นี่ ถอดมาแล้วนะครับ โอเค เดี๋ยวดูแรงขาแรงไฟนะครับ เดี๋ยวไปดูอีกเว็บหนึ่ง ส่วนขาวงจรขา ไอ ซี ก็น่าจะประมาณนี้นะครับ ไอ อาร์ สองหนึ่งหนึ่งศูนย์ แต่รุ่นนี้มันไฟเลี้ยง สิบสอง โวลต์นะครับ รุ่นนี้มัน สิบห้า นะครับ ก็เทียบเทียบเอานะครับ ขา เทียบใกล้เคียงกับวงจรที่ต่อไว้นะครับ โอเค อันนี้ก็ไปเอามาจาก ช่อง YouTube ของเพื่อนช่างเรานะครับ อ่า นี่ช่องนี้เลยนะครับ นี่ช่างโหน่งนะครับ ขอบคุณด้วยนะครับ ช่างเมย์จะได้ไม่ต้องไปหาข้อมูลนะครับ ซ็อกเก็ตก็ประมาณนี้นะครับ not U หนึ่ง ไม่ได้ใช้ สองเป็น ทู ดี ซี to เอ่อ ดี ซี to ดี ซี นะครับ Protect นะครับ ขาสาม อ่า ไอ เอฟ บี นะครับ ขาสี่กาวนะครับ ตามซ็อกเก็ตนี้ ขาห้านี่ L low หนึ่งนะครับ low V low นั่นเองครับ V low V low แล้วก็ กราวนะครับ ต่อมาก็ วี เอส หนึ่ง นะครับ สองก็ high เป็น high high หนึ่งนะครับ มันก็กาวนะครับ แล้วก็ V อ่า V low สอง อ่า low สองนะครับ วี เอส สอง แล้วก็เป็นเหมือน V high นะครับ สอง ขาต่อต่อมา แล้วก็ user แล้วก็แหล่งไฟจ่ายไฟก็มีสองชุดนะครับ มี สิบสอง โวลต์ แล้วก็ ground แล้วก็ ห้า โวลต์ แล้วก็ feedback ขาสุดท้ายนะครับ เท่าที่เห็น ก็ไล่ดูตามนี้เอานะครับ เอามาฝากคร่าวๆนะครับ โอเค อย่างน้อยๆก็รู้ ใครต้องใช้อย่างน้อยก็รู้ ไอ ซี นะครับ ตัวนี้ชัดหน่อยนะครับ ไอ ซี ตัวนี้นะครับ อืม อย่างน้อยก็รู้ว่า ไอ อาร์ สองหนึ่งหนึ่งศูนย์ เอส นะครับ โอเค นี่ตรงแน่นอนนะครับ ไปเลยนะครับ เผื่อใครต้องใช้ หวังว่าจะมีประโยชน์นะครับ ยังไงช่วยกดติดตามกด subscribe กดไลค์แชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ในการทำคลิปวิดีโอใหม่ต่อไปครับ สวัสดีครับ สู้ๆครับ ขอบคุณครับที่รับชมงาน ยังไงตอนนี้ก็ต้องหาเบิกอะไรกันนะครับ เป็น ไอ ซี ชิปนะครับ ตอนนี้ก็รอนิดหนึ่งนะครับ นี่ต้องไปเบิกชิป ตัวที่เป็นเกียร์ไดสองตัวนี้นะฮะก็รู้เบอร์แล้วนะครับ พอรู้เบอร์แล้วก็ก็ไปหาซื้อก็มา ทดลองเปลี่ยนใหม่ดูทีนะฮะรอดไม่รอด สำคัญคือเบอร์นี้ครับถ้าได้เบอร์อย่างอื่นก็ ดูขาก็ดูในใน อี ซี จี ได้นะครับว่าขาแรงไฟเท่าไหร่เท่าไหร่ก็เราก็รู้ได้ โอเค บางอย่างก็ต้องใช้เวลาในการซ่อมนิดนึงนะครับ ก็ใช้เวลาอยู่นะครับ